ฟาร์มเฮาส์เว้ย
ไม่ได้
มันไม่ใช่ขนมปัง
ฟาร์มเฮาส์เว้ย มันคือขนมปังเว้ย เชื่อกู
เร็วๆอ่ะพี่ได้
Performance Mode กูเปิดไปเลย
โง่ๆอ่ะ
อันนี้คืออะไร Open chicken cage to release cage to release chicken into the map.
เออเนี่ย
Drop seed from chicken to pick them อ๋อคือจะสามารถอุ้มไก่ได้
คนครับเหมือนเราต้องไปจับไก่ของฟาร์มก็คือของเจ้าของบ้านที่มันเป็นแบบเจ้าของฟาร์มแห่งเนี้ย เหมือนเราต้องไปจับไก่แล้วก็เอาไก่ไปเผา
โอเคครับ
แล้วก็สีม่วงน่าจะช่วย slow ผีนะ
โอเค
แล้วออกหน้านี้ยังไง
จับไฟฉายเปิด
ออกหน้านี้ไม่ได้
หน้านี้หน้าไหน
เออกูปิดไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
ไม่มันต้องกดทางขวาไปเรื่อยๆครับน้อง ไหนอุ้ย
เก็บเก็บ
ชีส
ทุกคนเก็บมา
โย่คือโดยที่เดิม
ไป
โอ้ย
เฮ้ยเปิดแสง
ไอ้ไก่ ไอ้กาก
เปิดแสง UV ตรงไหน
มันจะมีขึ้นว่า UV อ่ะ เป็นไอคอนนะคำว่า UV อ่ะ
ไม่มันเล่นในคอมไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
มึงเชื่อเอามันมี
แล้วประเด็นคือมันมีบ้านข้างหน้าเราเลยเรา
ขออนุญาตแอบดูนะครับ
เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ชื่อเรื่องมนุษย์ไก่เหรอ
แล้วใครมันหายไปไหนกันหมดวะ กูเจอแต่ไอเนี้ย
ตอนนี้พวกมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูทำการบ้านแป๊บ
ฮะเดี๋ยว มึงอย่างนี้เลยเหรอ
พวกมึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูทำการบ้านแป๊บ
มึงอย่างนี้เลยเหรอ
กูอยู่หน้าบ้าน
ใช่
เดี๋ยวจะมี
เฮ้ยรอที่ก่อนไหมไปหาที่ก่อน
ฮะ คืออะไรคือมึงท่องอ๋อ อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันเฮ้ย
ที่เดิมเดี๋ยวสิ
ตรงข้างหน้าล็อกคุณคิดว่ามันน่าจะมีบันไดที่จะทำพาเราไปสู่ห้องใต้ดินนะจะมาตรงนี้แหละโอเค
เหมือนเรานี่ไง เฮ้ยเหมือนเราเจออะไรก็ไม่รู้อะ
มาเดี๋ยวกูดูให้ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงที่เผาไก่แล้ว
เขาบอกว่าเขา
จะไปหาเบนจามินทำไมวะ
นะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีรถฟอร์มูล่าคันใหม่ so that one very work but
ไข่
กูเอง
เอาไปไหนกัน
it
น่ะ
didn't got it didn't my chicken มันไม่ได้เป็นพระเจ้า
เฮ้ยทุกคนไหนว่างอ่ะมายิงกับมันหน่อย
มันไม่ใช่ไก่ของฉัน ใช่ป่าวะกูแปล เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไก่มันหายไปไหนเออ ป้าป้าป้า
เฮ้ย มี cutscene ด้วย ว้า shit
ว้า
อะไรอะ unlock basement door locate unlock basement chicken cage
เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย
มีอะไรอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยแบตเตอรี่กูเจอแบตเตอรี่
ผีโคตร เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยแบบ
อะไรอะ map เอ๊ะ
เราไปวางล่อไฟก่อนตอนนี้อะเร็ว
รู้สึกว่าอยู่ๆภาพมันคมชัดขึ้นวะ
นี่ไงเจอแล้ว
ก็มึงรูปคมบ่อย
ระเบียง
อันนี้กูว่าใช่ป่ะ unlock basement door กูว่าใช่อันนี้ต้องใช่แล้ว
เกี่ยวอะไร
นี่ไง basement door <gasps>
ว่าอันเนี้ยเจอของจริงแล้ว
ไอ้เร็วๆมาเร็วทุกคนดึกไปตามให้ดึกไปตามให้ มา
มึงทำไรมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เกนนะ
ขึ้นมาขึ้นมาเจอแล้วเห็น
ขึ้นมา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 
รอแป๊บ
กูว่าแล้วมันต้องเป็นอันนี้หรือเปล่า
มาเปิดเอ้ามึงจะแย่งกันเปิดทำไม
เอาเฮ้ย
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมัน
โอ้ยเอ้ยเจอตัวอะไรเอ้ยเอ้ย
อ๋อนี่คื อรูปภาพของซิมิลิก ไอ้สมลิงกิ้งสมองก้องมาลงมาแรงมา ว้า
วิ่งอ่ะ
ว้า กูวิ่ง เอาตาย
วิ่งอ่ะวิ่งอ่ะตอนเนี้ย
Uncle จับสัน
เฮ้ยเฮ้ยใครมี med kit อ่ะใครมี med kit อ่ะ
เออ
กูมี
อ้าผีมันมา
เฮ้ย
ช่วยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยตามมาตามมาตามมาเออนั่นแหละนั่นแหละตรงเก็บนั่นน่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้วช่วยได้ช่วยได้นิ่ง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 
เอออย่างนี้แหละเกมมันเล่นอย่างนี้เหมือนเราต้องไปหาไก่จับแล้วก็ไปบูชายันไก่ซึ่งตอนนี้ใครก็ได้หาไก่ที่
ใครโทรมาหา
Uncle จับสัน แบง
เรา เหมือนเราขึ้น
เบง
ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
มา มาปะ
จังหวัดเดินมั่ว
เดี๋ยวกูเก็บซีดไว้แล้วกัน
โอ้ย
อยู่ไหนกันนะตามมาตามมาตามมาซ้ายซ้ายทางนี้ทางนี้
ตอนนี้กูได้ยินเสียงมันเดินโคตรใกล้อ่ะ
กูเชื่อมึงไอ้ตันกูเชื่อมึง โอ้ยแหลกมาก ไป
ข้างบนอ่ะ
ระวังนะเปิดเข้าไปแล้วต้องวิ่งให้ไวนะ
สับตีแตก
ไม่รู้ว่ากูเปิดวิ่งสับตีแตก
เฮ้ยเจอ master room เฮ้ยเฮ้ย
เก็บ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 กูเก็บยาไว้แล้ว เก็บยาไว้เก็บยาไว้เอาไว้
ไก่ก็
นี่กุญแจกุญแจกุญแจเปิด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  เก็บมา
เฮ้ยอยู่ไหนกัน
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนกูจะไปเปิดประตู
ข้างบนมันคือที่ไหนล่ะ
ไก่กูจะไป ไก่
ไอ้
เฮลมีกูอยู่ไหนไม่รู้
สวยสวยสวย
เฮ้ยกูได้กุญแจ kitchen มา
Help me กูอยู่ไหนไม่รู้
มันเปิดไม่ได้สักห้องเลยอ่ะกุญแจอยู่ที่มึงไอ้ตันมาเปิดหน่อย
ใครก็ได้เดินวนมาหากูด้วย
แจไหน
กูเกือบตาย มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย ไอ้คิมเหลือไอ้เกนเนี่ยมึงใครเนี่ย
กูเจอตัวอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยใช้ UV กด Tab อ่ะ
กดแท็บกดแท็บไหน
ข้างบนข้างบนมันลอยขึ้นข้างบนไอ้เกนมาเร็ว
เฮ้ยใครมีสีวะเร็วเร็วเร็วใกล้จะไปแล้วเฮ้ยมึงจะเปิดปิดทำไมล่ะ
โอ้เปิด ก็กูจะเปิดเหมือนกัน
โอเคไอ้เกนกูเจอมึงแล้วกูเจอมึงแล้วกู
แย่ง
ไอ้
เจอมึงแล้ว
ทีมหาซื้อหน่อย
เฮ้ยแล้ว
มันอยู่ข้างล่างหมดเลยแล้วไม่มีใครเอาขึ้นมาเลย
กูปล่อยไก่ไปแล้วว่าทำไม
เมล็ดเมล็ดเมล็ดกูต้องหาเมล็ดเว้ย ไอ้เกนเราต้องหาเมล็ด
ให้ใครมาลง
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ซิด
แล้วคือกูไม่รู้ว่าไอ้ผีตัวนั้นมันอยู่ตรงไหน
อะ
เฮ้ย
เอาสิไอ้ไก่โง่
ตัง ไก่ไหม
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเจอไก่อะตอน
ข้างหลังใคร
เล่นเกมนะ
ข้างล่างเหรอ
ทีมกูมีกุญแจออฟฟิศอะ
ได้แล้วกูได้ไก่แล้วกูได้ไก่แล้วกูได้ไก่แล้ว
แล้วออฟฟิศ
ย่า
คือตรงไหนออฟฟิศมันคือตรงไหนอยากรู้
ตอนเนี้ยไม่มีไก่
ใครมันคุยกับย่าวะ
เฮ้ยกูเปิดห้องน้ำได้เว้ยแต่ห้องนี้มันไม่มีหาอะไร
เฮ้ยอันนี้ ใครไก่อะวันไอ้วัน
มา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  let's go let's go เธอเข้ามากระยาบข้ามอินมาซอน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีสามคนอีกแล้วอ่ะอีกหนึ่งหาย
นี่ไง เดี๋ยวเทน้ำมันก่อน เรียบร้อยแล้วกูเอาไก่อยู่ในบ้านอะ
โอ้ยไก่ไก่ปิ้งไก่ปิ้ง
มันโกรธแล้ว มันโกรธแล้ว
แล้วกูค้าง
แล้วเดี๋ยว
โอเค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  อ้า อ้ากูโดนเลย เออกูโดนตบ
ครับ
เออเออเออนะเออรอเราของกูจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ สุดหล่อจะบอกขี้กูจะตายยิ้มไม่ได้ โอ้โห เออมึงพากูมาไหนเนี่ยไอผีเวรตลาดเอ้ยนี่มันไอ้นี่มาสมิลิกป่ะ
เดี๋ยวกูไปรีพวกมึงเดี๋ยวกูไปชุบพวกมึงให้รอกูแป๊บ
ใช่ ไหนวะ
เดี๋ยวมึงใครเนี่ยอันนี้มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยกูตกบันไดเรื่อยๆเลย ระวัง <laughs> ตายกูใครตายเพิ่มไหมวะ
อยู่ไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมีแจ็ค
ไว้เอาไก่ ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ไซเด็กเป็ด เฮ้ยช่วยด้วยกูแหลกอ่ะโอ้
เฮ้ยใคร เฮ้ย
ห้องนี้โคตรน่ากลัว
ไอเกมไปไหนลองก่อนโอ้ยจอกูมเป็นไรนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชักกระตุกชักกระตุก
ไปไหนเนี่ย
คนไหน
โอ้ย ไม่เอาน้องไก่มากู โอ้โหไม่ดักหน้าประตูเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอเม็ดจริงๆแล้ว
เอาเกมนี้แมทคิดจำกัดเหรอ
เออดิ
โอ้ยนี่ถ้างั้นมันก็ล้มได้รัวๆดิเนาะ
โอเคโอเค
แล้วกูอยากรู้ไอ้ลุงไอ้เบนจามินตัวที่มันไม่โดนแดก มันไม่โดนทุบหัวเหรอ
กูว่างงเหมือนกันเว้ย
มันจะแบบ นอกบ้านได้
หลังจากนี้คลิปก็โคตรจะไร้สาระเลยไม่มีอะไรเลยนะครับจดหมายอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าถามว่ามันไร้สาระแล้วก็งูเง่าขนาดไหนก็ตามนี้เลยนะครับ
You are friendly. Yes, I'm friendly.
Are you friendly?
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยไก่อยู่ข้างบนเพียบเลย
อ๋อแต่ถ้าเข้าห้องไปอ่ะ
เพียบเลยเนี่ยมัน
มันจะลากคนที่อยู่แค่ในบ้านเว้ย
นี้
Oh no, it's not friendly anymore. It's not friendly anymore. ก็ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วผมอัดไปเรื่อยเนี่ยแบตผมก็เหลือน้อยเต็มทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วอย่างนะครับเขาเลยลงคลิปช้านะเพราะว่าคือไอตอนที่มีเวลาว่างเนี่ยผมก็ไม่ทำหรอกนะครับ แล้วพอมาทีนึงก็คือนั่นแหละนะ แล้วแต่อีกทีตอนที่มันไม่มีเวลาว่างๆนะครับสุดยอดปะล่ะ เก่งจัด นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ตอนนะบัตรนาวเลยคืออะไรวะอ๋อเดี๋ยวมา EP 2ต่อนะครับเดี๋ยวมาแก้มือโอเค ที่พูดนี่คือไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรเลยนะครับก็เลย เท่านั้นแหละนะ